มื้อนี้ผู้ใดผู้ใด พุ่น เห็นเขาเฮ็ดกินคือเป็นตาแซ่บแท้น้องออย เห็นเขาเฮ็ดกินคือเป็นตาแซ่บแต่สิมาตำมึงกันสิมาตำอันนี้น้องออยไปซื้อมากุ้ง
แม่น
มันมีน้องออยไปท่านตลาดอยู่ติ
ทัน
นี่ เอาเผ็ดรสจัดจ้านเลยเนาะลูกเนาะ
จ้า เผ็ดเผ็ด
อืม ตำนี่ถาดใหญ่หลายคนใส่พริกใส่พริกเอ้ยอันนี้
ใส่พริกแห้งนำ
ใส่พริกแห้งน้ำ ใส่พริกอันนี้น้ำ เอาเผ็ดเติบจักหน่อยอือ มันหลาย กินแบบรสซาบซ่าเลยเด้อมือนี่ ใส่กระเทียมจักสองกีบกัน ใส่กระเทียมจักสองกีบ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปน้ำ
หน่อยหนึ่ง
ผักหวานนิดนึง น้ำตาลมะพร้าวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
บ่ต้องหวานหลาย
นี่ละนี่
แม่ครัวบ่ใส่ผ้ากันเปื้อนจ้า ลูกมือใส่ผ้ากันเปื้อน
เฮ้ย ว่าได้ขายของ ว่าได้ขายของสุยาม อืม เห็นเขาเฮ็ดคือเป็นตาแซ่บแต่สนอกน้องอ้อยซื้อกุ้งซื้อหยังบ่ปลาหมึกบ่เอาดอกปลาหมึกมันยำมีหอยเชอรี่แล้ว
ยำยากประมาณ
อืม แม่นให้เพิ่นเบิ่งแหน่หาเพิ่นอยากนำเฮา
แต่บ่ทันได้ตำก็เป็นตาแซ่บแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ละมีดบางแม่ใส่อันไหน
นั่นล่ะเอออันนั้นล่ะ
ปาดเอาขี้เคี้ย เอาเปรี้ยวค่ะ ขอเปรี้ยวแน่
ใส่อันนั้นนำ
อืม
ใส่ลงไปอีกเลยมันครกใหญ่ อืม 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 สองหน่วยเลย
อืม
มะนาวสองหน่วยเลย
เปรี้ยวได้ล่ะ
มะเขือเทศ ง่ายๆแต่ว่าเห็นเขาเฮ็ดคืออันนี้ถ้าสันดอกคือคือสิเป็นตาแซ่บ เห็นเขากินบ่ได้เป็นทางการปานนี้จักเที่ยบ่ได้ซื้อถ้าแม่น้องอ้อยบ่ นั่นแม่ก็บ่เฮ็ดเด้เนี่ยอืม
บ่ซื้อเครื่องมาแต่งนะติ
แล้วก็ไปใส่ปูดองเด้อพี่น้องเด้อใส่ปูดอง ใส่ลงไปเลยบ่ฉีกดอก ไปฉีกกินเอาไผเอามันเอา
อืม
ปูดองหน้าใส่ให้มันเป็นกลิ่นซื่อๆนี่ ใส่ลงไปเลย น้ำมันใส่จักหน่อยบ่
นิดเดียวบ่เอาหลาย
เนาะแม่นบ่ น้ำปูดองเค็ม น้ำมะขามเปียกจ้ะพี่น้อง
อันนี้ น้ำมะขาม
น้องปลาน้องอ้อยปลาชูรสมาให้แม่แหน่ไป
อยู่ใต้ไส
ชูรสอยู่ในตู้ในตู้ทางในมันอยู่นี่มันเบิด
นี่บ่
แค่น้ำมะขามเปียกจ้ะพี่น้อง สมๆจักหน่อย
เจ้าเนี้ยว่าเฮ้ยแนวขาดบ่ได้แล้วซื้อไปหาห่อแม่ ซื้ออหย่างไว้หลายแท้
เอาตัดแล้วเด้อเนี่ย
ไปแล้ว
เด้
ผงชูรสบ่ทันถือเหลือหาห่อ
อื้อหือ
ไม่หยังล่ะเออหยังล่ะใส่หลายคักติ
ซื้อมาตุนไว้ อืมธรรมดา
หอมคัก ปลาแดกไป
ปลาแดกปลาทันใส่ เอานัวๆเลยปลาแดก
อืม
ใส่มันนัวๆเลยอือหือ
เออพอดีละพอแล้ว
อืม ลองชิมก่อน อืมแซ่บอยู่
ขาดยังบ่
ใส่น้ำปลาจังน้อยกันนะ เนี่ย
จะเค็มเด้อ จะเค็มหลาย
โอ้ยแซ่บแซ่บ
ถาดที่ใส่ละแม่ว่าสิ ถาดที่ใส่
ถาดแม่ล้างมุมยังเด้เอาถาดนั่นล่ะมาใส่โลด
ถาดง่ายเตะ
แมน อันนี้บีบน้ำออก
อีหล่ะเอาออกเอาน้ำออกแล้ว
ใส่ผักบุ้งลงไป
น้ำลายไหลจ้ะ
ใส่นี่ลงไปเลยโอ้ใส่เบิดเลยติง
แม่จะตำได้บ่ล่ะบ่ต้องเบิดไอ้ครึ่งหนึ่งเอาไปวาง
ติ
เออ
เนาะ
จ้า
อืม
หรือพอแล้วพอแล้ว อันนี้เอาไปวางก็ได้ใส่แค่นั้นก่อนแมน
ว่างกินครับติเอามือนี่ล่ะ
อันนี้ใส่จักหน่อยบ่
ใส่มาหยิบมามาใส่เลย อันนั้นน้องอ้อยเอานั่นเลี้ยงใส่ถาดเลยอืม เออ เอาที่เหลือก็
เออคือหอมแท้
นี่ที่เหลือน้องอ้อยเลี้ยงใส่ถาดไปเลย
จ้ะ
อืม
มีแรงหัวไหมสิ
เออเอากองไว้หันเออพ่อ
เออพอ เดี๋ยวอันนี้
อันนั้นก็กองไว้ส่วนหนึ่งกองไว้หันกองลงน้ำกันข้าง
ให้ บ่ให้แม่ใส่อันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเลี้ยงเดี๋ยวค่อยเลี้ยง
เอาเทเลี้ยงลงตัวไปเอาผักมาเลี้ยงไปเอาผักมาเลี้ยงใส่ ป๊าดโถ ชิมกันเด้อจ้ะเด้อ
แม่ต้องเททุกอย่างก่อนเด้แม่ต้องเทลงก่อนแม่ต้องเลี้ยงได้
อืมแซ่บแล้วเอามา อย่าวางสั่นอย่างสี่ถอดใส่ปลาแดกอีกจักหน่อยกันคนมัก
ปลาแดกหลายแล้วเด้ล่ะ
คนมักนัว จัดลงไปผัก
อืมผักจ้ะอ่ะเท
เออมันสิไปยศซะ
เทเอากล้องกล้องโฟกัสจับไปนะ
อาจัดผักวางก่อนด้วย ตรงนี้ อืม
เอาปูปูครึ่งหนึ่ง ปูลงกับครึ่งหนึ่งอืม
อืม นี่จังสี่เขาก็จะไปกินกับส่วนตัวน้องออยนี่ พอแล้วไม่ต้องเอาไปหลายพอแล้วเออนี่ นี่
อันนี้ต้องวางตอนท้ายแม่ แม่เอาเทลงไปก่อน
ติ
เออแม่เอาตำบักหุ่งเทลงไปก่อนไอ้พวกนั้นน่ะ
ไปตามขะเยอเนาะ
เอาสากไหม
ผักอันนี้เราก็ใส่ลงไปนำกันบ่แม่นติเนี่ย เนี่ย
ผักใส่ลงไปโลดมันน้อยเดียวเองไม่ได้หลาย
เออ อืม จัดจ้านแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
อืมน้ำลายแตกจ้ะ
อืม
อืม อืมกระถินโห้ยน้ำเด้อแม่อย่าลืมเด้อ
อา
กระถินโรยน้อยหนึ่ง
นี่บัก
บักแดลี
บักอันนี้ บักอันนี้ เออ
ของแซ่บอืม
แม่นบ่
แม่นแล้วก็ผักอันนั้นมาวางเคียงแม่
ของแซ่บของแม่ พวกเจ้าบ่ อืม
เออกระถินโห้ยบัดนี้
อืม
บ่ต้องหลายกระถินบ่ต้องหลายแม่
เนาะ
จ้านิดเดียวพอแล้ว
อืม
อายกขึ้นโชว์บัดนี้
แล้วแล้วจะไปกินนำกันจ้ะพี่น้องอืม
อื
<laughs> มาไปแซ่บนำกันจ้ะ
ม
อืม